นะคะเรากำลังจะถ่ายน้ำน้องกบนะคะ ด้วยปั๊มปั๊มน้ำตัวนี้นะคะโซโบรุ่น ดับเบิลยู พี ห้าร้อย ดี นะคะ ปั๊มน้ำ ที่หัวกะโหลก ติดกับบ่อน้ำเลยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะตะกร้อตะกร้อครอบเหรอคะ ติดกับบ่อน้ำเลยนะ คือเราเอาวางได้เลยอะจุ่มกับน้ำได้เลยอะ นี่กำลังปั๊มน้ำนะคะ นี่เอาสายออกมาทิ้งตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหม น้ำไหลนี่ ปั๊มบ่อกบนะคะ ปั๊มน้ำบ่อกบเราใช้ทุกวันเลยนะคะ ใช้ทุกวันเปลี่ยนน้ำให้น้องกบใหม่ทุกวันนะคะ นี่กบเลี้ยงในบ้านนะคะ ปั๊มน้ำตัวนี้นะคะ เราใช้มานานแล้วนะคะ ที่เลือกใช้ก็เพราะว่า ถูกและดีนะคะ แล้วก็ประหยัดเงินด้วยค่ะ ประหยัดไฟด้วยนะทุกคน นี่ปั๊มน้ำตัวนี้เลยนะคะ รุ่น ดับเบิลยู พี ห้าร้อย ดี Sobo นะคะทุกคน ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยค่ะ ปั๊มน้ำ ใช้ปั๊มทุกวันนะคะ ปั๊มให้น้องกบทุกวันนะคะ ถ่ายน้ำน้องกบทุกวัน น้องกบต้องถ่ายน้ำทุกวัน ไม่งั้นน้ำบ่อนี้จะดำ นี่นะคะ เลี้ยงน้องกบในบ้านนะคะ ใช้เองรีวิวเองแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นหน้าม้าหรือจะหลอกขายของ